แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณศักดิ์ศิริภา คุณนับแชท .jpg คุณ Resident Evil คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี วี แปด และคุณ How to Fighter มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
ใครเห็นบ้าง
ได้
สิบสอง
โอเคเดี๋ยวรอ
อ้าวกูเริ่มก่อน หนึ่ง สอง
อ่ะโอเคครับที่หนึ่งนะครับวิทย์ครับ
เปลี่ยนสาม
รางวัลเหมือนเดิมเลยแวนไทย หนึ่งกล่องร้อยสามสิบบาทแล้วก็ซีดีหนึ่งซองแล้วก็ promo หกใบ อ่ะเลือกเลือก
โมโมก่อน
เลือก promo ก่อน
ไอเนี่ยแน่นอน
หกใบไม่ซ้ำ
มันพูดก่อน ใช่เงื่อนไขเมื่อวานกูบอกกันไปนี้ ไม่รู้เหรอ
เริ่มนะ เริ่มจั่ว ไล่จั่ว
นั่นไง
เขาบอกว่า
เฮ้ย
คือการรับโดน
ที่ที่ของของไม่ได้โดนการปล่อยผ่าน
ชีวิตเราต้องรู้จักปล่อยผ่านเว้ย
ใจสุดแล้วอ่ะ
ถ้าแบบมึงมึงไม่ปล่อยผ่านเนี่ยมึงก็จะแบกรับอะไรไว้ มึงก็ต้องยอมปล่อยผ่าน
แล้วก็หนึ่งกล่องร้อยสามสิบบาทเลือกมา
เทคมันเกิดขึ้นพร้อมกันอ่ะ
ใช่ใช่ลงแวน
อ๋อไม่มีเทคลงกับเทคตัวไอ้แม่งเลยเกิดพร้อมกัน
ได้ผมเห็นมิสกี
อย่างรวยต้องบอกที่ยังไม่แกะเลยครับยังไม่แกะที่หนึ่งสอง
เอาไม่ตีเหรอ ไม่ตีด้วยเอาเรื่องของมึงแล้วเอาเดินจั่ว
ไอ้เหี้ยแม่งกดพัฒนาหนึ่งหกหมื่นไอ้สัตว์
เดี๋ยวพอนะ
ไอ้ตัวเหี้ย
ขอน้ำขอน้ำขอน้ำ
หลับเลยไอ้เหี้ย
ขอน้ำขอน้ำ
เราได้
เหี้ยเลย เจ๋ง
หายง่ายเลย
เขาไม่เสียสิ
เอลโฟเอลโฟเอลโฟ
งั้นต้องไม่ให้แดวครับ
ได้
คิดว่ากูจะจบแค่นี้เหรอ
คือบอกสายแรกแบบ
เล่นได้
แต่น้ำหมดแล้ว
กูเล่นอยู่
โคตรยาว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลิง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  เลือกสามตัว
ไม่ไม่กูจะไม่จบแค่นี้
มีอะไร
ไม่ใช่เขาแปะต่อไปนะครับ
ผมก็โดน
นะครับที่ที่หนึ่งซองแล้วก็โ
อะไรเดียวไม่คือมันแค่ต้องการแดวเลยผมเลยการดีกันต้องการแดว
แปด
แต่เขาสี่อะไรไงผมลืมไม่รู้
อ่าไม่คีคีตายเลย
ใช่เขาสองทีตายตายเลย
คนละเพิ่นไง
คือผมไม่มีตัวไหนนะ
สิบเจ็ด
แต่มือมีกาท้อมีเดียวเลย
ถ้าไม่คีชนะตัว
ใช่
เจ้าอะไรไม่สนใจ
เขามือเขาไม่มีมีแค่ไหนเลย
เจ๊ขาดกล่องหนึ่งนะถ้ากล่องหนึ่งกูจับได้ กล่องเล็ก
ผมซื้อสองกล่องนั่นน่ะผมจ่ายได้เลยนั่นน่ะมีกล่องมีกล่องแล้ว
โอเคครับห้าใบ
ค่าที่เราใช่ค่าที่เรา
สามคุณไบค์ครับ เอ่อซีหนึ่งซอง
เอ่อมิด
promo สี่ใบครับ
ฟอนต์ไม่ดิ ฟอนต์
ไม่รอถ่ายรูปเหรอ
สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด สามสอง
การเป็นมากการ ผมไม่อยากเล่นโกง
หนึ่งสอง
อนาคตมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ไม่เป็นลูกหรอก
สองหนึ่งนี่
ตาท้ายเจอเลย
กลับไปอยู่
ตายครับ
ผมปล่อยแดมให้ผมสองแดมก็เกตอีกสองรอบเลย
ตายจริงถ้าแกไม่เปิดกำปั้นอ่ะ
แต่มือผมไม่ได้ ก็ผิดได้ผมก็ตาย
แต่วันนี้เล่นดีนะวันนี้เล่นแล้ว
ตายครับ
เอลโฟเอลโฟและซีบีสอง
ซีหนึ่งซองครับแล้วก็ promo สี่ใบ
มีเควสให้ใครเปิด เอฟ วี อาร์ ได้ใครเปิด เอฟ วี อาร์ Shadow ให้สองร้อย
ใครปะอะไรตรงนี้ละ
ใช่
ใครอะไรปะคือยังไม่ตาย
เท่าไหร่
ไกด์
ปล่อยที่
ตามให้เหมือนกัน
เยอะเกินไม่เอาไว้คุณ
เราต้องถมบ้านเลย
โอเอลโฟ
บอกแล้วมี quest ให้ใครเปิด เอฟ วี อาร์ ดิวได้
นี่แล้วก็ไอ้เก็บของชาโด
อนาคตมันอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงเงี้ย
ที่
เก้าพัน
ห้าครับ ซีพีหนึ่งซอง promo สองใบครับ
สิบห้า
สองใบ
คนที่สี่คนที่สี่ป่ะ
มีคนเป็นเลขไง มึงแพ้แฟน
รู้ทันโดยชน
เดือนนี้ส่วนใหญ่
เขาแบ่งเจอใครวะ
สิบสอง
อ๋อว่าคือแพ้คนเดียว
ที่ดีๆหน่อยก็
สองได้
ไอ้เนี่ยผมได้
ยี่สิบ เก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองสามสอง
ผมบ้านที่ไหนเลยนะ
ของโอนเลยกดเลย
คิว
เอฟ วี อาร์ ใครเปิด Shadow แล้ว
สิบห้า
ซีพีหนึ่งซองครับเอาเป็นอันนี้เลยกัน
เอา